สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาพ้อกับ Garden Tips อีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะไก่สิมาเว้าเรื่อง 4 ปัจจัย ของการที่ปลูกเมลอนบ่ใหญ่ สำหรับปัจจัยสำคัญเนาะที่ไก่ เบิ่งนี่ก็คือว่าสิมีประมาณ4ปัจจัยเนาะปัจจัยแรกดินต้องดี ถ้าดินบ่ดีปลูกได้แค่ขี้ดินทรายอย่างเดียว หรือว่า ดินที่บ่มีธาตุอาหาร เป็นไปบ่ได้ที่ ต้นสิสามารถสะสมอาหาร เพื่อที่สิไปเลี้ยงลูก เนาะ ลูกก็บ่ใหญ่ต้นอย่าว่าแต่ลูกบ่ใหญ่เลยจ้ะขนาดต้นก็ต้องแค่แกนก็ยังต้องแค่แกนเนาะ 2ปัจจัย สำคัญก็คือน้ำ การให้น้ำ เราต้องให้น้ำให้เพียงให้น้ำที่เพียงพอกับ ความต้องการของเมลอนถ้าให้หลายไปมันก็สิเกิดการ บ้าใบลูกบ่ติดลูก ถ้าให้น้อยไปมันก็สิเหี่ยว ต้นก็อาจสิแห้งหรือว่าอาจสิเกิดโรคภัยไข้เจ็บมาเนาะ แล้วก็ประเด็นที่3เป็นเรื่องของปุ๋ย สมมุติว่าเราแบบ อยากปลูกแบบธรรมชาติเนาะเราปลูกลงดินดินเราอาจสิอุดมสมบูรณ์มีแร่ธาตุอยู่แล้วแหละ ถ้าถามว่าดินในประเทศบ้านเราเนาะในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจังนาไก่เป็นขี้ดินทราย ก็ยังมีธาตุอาหารที่ แต่ว่าก็บ่เพียงพอดอก แต่ว่ามันก็สามารถที่สิเฮ็ดให้ต้นใหญ่มีลูกได้แต่อาจสิลูกบ่ใหญ่เนาะ แล้วก็ปัจจัยที่5เป็นเรื่องของสภาพอากาศ เป็นหยังคือว่าซั่นแม่นบ่จ๊ะก็สังเกตเนี่ยเมลอนเนี่ยในโรงเรือนนี่เนาะ ปลูกโรงเรือนเดียวกัน ให้น้ำเท่ากันให้ปุ๋ยเท่ากัน ดินปรุงแบบเดียวกันทั้งเบิด แต่ หน้าโรงเรือนเนี่ยค่ะ ช่วงที่หน้าโรงเรือนที่เขาเปิดประตูโรงเรือนน่ะ ลูกน้อย แต่ว่าเข้าไปข้างในอ่ะมีแต่ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวไก่สิพาไปเบิ่งค่ะ ไป นี่จ้ะ เห็นบ่ค่ะนี่ประตู เดี๋ยวให้เบิ่งเลยประตูเข้ามาปุ๊บ ลูกน้อยเท่ากำปั้นก็มีจ้ะ นี่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แน่ก็สิประมาณนี้เนาะ ประมาณเนี่ยฝ่ามือไก่ได้อยู่ นี่มีแต่ลูกน้อยๆ บ่ว่าร่องใดก็คือกันเด้อจ้ะถ้าเป็นช่วงหนาเฮาไป ประมาณเมตรถึง2 เมตรอ่ะ นี่ อันนี้ก็น่ะใหญ่แน่ แต่บ่หลาย นะ ยังน้อยอยู่เนาะจ้ะเห็นบ่มองนี่สิเป็นแบบ ช่วงนี้ที่ปลูกเมลอนนี่สิเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาแต่ว่าเวลาที่ไก่ทายนี่เป็น เดือนวันที่2เดือนเมษาเนาะ นี่เดือนเมษาเราได้แล้วจ้ะ เห็นบ่ มีแต่หน่วยน้อยๆเห็นบ่ค่ะ ขนาดเข้ามาขนาดนี้ยังน้อยอยู่ลูกลางนี่เก็บไปแล้วเนาะค่ะ ใช้เวลาเก็บไปประมาณตั้งแต่เดือน ปลายเดือนกุมภา เก็บไปประมาณ1 เดือนแล้วเนาะ ยังน้อยอยู่ ช่วงอากาศมันเข้ามันออกมาจาก <laughs> อากาศมันเข้ามาจากทางประตูเนาะ มันก็สิแบบ เฮ็ดให้ไก่บ่รู้ดอกว่ามัน เฮ็ดให้หยังแต่ว่าคือมันยังหมากน้อยถ้าเข้ามาลึกๆแล้ว ก็เริ่มใหญ่ขึ้นเนาะ นี่ เริ่มใหญ่ขึ้น บ่ค่ะ ยิ่งเข้าไปในๆเดี๋ยวใกล้สิพาเข้าไปในๆยิ่งเข้าไปในๆยิ่งใน <laughs> ยิ่งหมากใหญ่ ฟังที่ทางตะเวนออก ทางพุ่นแห่งหมากใหญ่กว่าทางนี้เนาะจ้ะทางนี้สิอยู่ฝั่งตะเวนตก อันนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่สุดเด้อจ้ะ ถ้าเกิดว่าเมลอนแตกหลายแล้วก็คือว่ามันสิบ่ใหญ่แล้วเนาะ นี่อันนี้ขนาดบ่ทันได้แตกหลายเนาะ ยังใหญ่ได้ เกือบ2 เท่าของลูกที่ให้เบิ่งอะค่ะ ทั้งหน้าเนาะ นี่คือความ ที่แบบเห็นชัดๆเลยนี่เห็นบ่ค่ะเข้ามาในนี่ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ไก่อยากจะมีที่วัดจังเลย <laughs> อยากจะมีแนวสร้างน้ำหนาจังเลยเดี๋ยวจะหาว่าไก่ขี้โม้ เห็นบ่จ้ะ ขนาดด้านข้างยังสิก็ยังใหญ่เนาะ เป็นจั่งใดกันแน่จ้าสำหรับคลิปนี้ที่ ไก่พูดเรื่องเกี่ยวกับ4ปัจจัยของการปลูกเมลอนให้ลูกใหญ่ หลายคนอาจสิปลูกบ่ใหญ่อีหลีแล้วหลังจากที่เพื่อนๆฟังคลิปนี้แล้ว สามารถนำไปปรับใช้ได้เนาะ ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนำเนาะค่ะ หาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนวิธี ลองปรับ วิธีที่ ไก่บอกนะ ใส่เบิง อากาศทางในเนี่ยมันสิร้อนกว่า ทางนอกเนาะ เพราะว่า มันเป็นโรงเรือนที่ใช้พลาสติกคลุมทั้งเบิด แล้วก็ พอเมลอนเริ่มคลุมเขาจะสิเริ่มเจาะรูผยางเนาะค่ะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก นี่ โอเค มื้อนี้บ่มีหยังแล้ว ถ้าเพื่อนๆมักคลิปนี้สามารถกดไลค์ให้ไก่เพื่อเป็นกำลังใจได้เนาะจ้ะ แล้วก็อยากฟังคลิปหยัง สามารถคอมเมนต์ได้ มักหรือบ่มักคอมเมนต์ได้เบิดจ้ะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมีแนวคิดอิหยังดีๆก็สามารถ เขาเอิ้นว่าให้ความรู้ไก่ได้เนาะ เฮามาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไก่เนาะ เพื่อที่สิบ่ได้คลิปต่อ <laughs> บ่ได้พลาดคลิปต่อไปของไก่ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย